ผู้ชายคือเจ้า กินเหล้าบ่คือดอกอ้าย จากคนเรียบเรียบง่ายๆ มาเปลี่ยนสไตล์กลายเป็นคนเมา ถูกสาวหักหลังนานแล้วยังคิดนำเขา เสียฮักกะแสนจะเศร้า บ่อยากให้เจ้าต้องมาเสียคน เขามีบ่อนซน เริ่มต้นกับคนใหม่แล้ว กำคอขวดเหล้าเว้าแอ่ว น้องบ่เห็นแววว่าสิได้ผล มีตั้งแต่เขาสิยอสิหยันหลายกว่ารู้ตน ฮักเขากำลังเข้มข้น น้ำตาอ้ายล้นเขาบ่เห็นดอก คิดหาทางออกทางใหม่สาอ้ายอย่าเมา น้องอาสาปิดฝาขวดเหล้า ซอยเจ้าเก็บแก้วเก็บจอก ยามใดอ้ายเหงา มองน้องแทนเขาก็ได้อยู่ดอก สวยแน่อยู่เด้อขอบอก หยอกแล้วสิลืมแฟนเก่า ผู้ชายคือเจ้า กินเหล้าบ่คือดอกอ้าย เซาซามาเริ่มต้นใหม่ มาเป็นผู้ชายเรียบร้อยอีกคราว ปรับความประพฤติดีให้คนงึดบ่อึดดอกสาว บ่เชื่อให้ลองเลิกเหล้า เบิ่งดูจักคราว รับรองสาวตรึม